พี่พัด พัดทำไร พัดทำไร อ่าไม่เข้าไปไม่เข้าไปไม่เข้าไป เท้าจะเหยียบเท้าจะเหยียบตะปูเท้าจะเหยียบตะปูเขาไปทำอะไรกัน
ไปแล้วพี่ไปแล้ว
พี่แพทออกไปแล้วมันคืออะไร
มะไฟ
มะไฟ
คืออะไรก็ไม่รู้หนูยังไม่รู้จัก
มันคือผลไม้ชนิดหนึ่งที่อร่อยมาก
แต่ว่ามันหวาน
เหรอเขาเคยกินเหรอ อ่ะพัด พัดไม่เข้ามานะไม่เข้ามาเหยียบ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  เข้ามาดูคุณแม่เขาทำอะไรนะ โอ้ลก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  พัดไม่เข้ามานะดูดูตามมา โอ้
ว้าวว้าวว้าวว้า
มันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
วเห็นไหมลูกใหญ่ไหม
โอ้ลูกใหญ่โอ้เสียดายจังเลยคุณนะ
โอ้ ลูกใหญ่ โอ้
เหยียบคุณนะ
ไม่อันนี้มันไม่เสียแล้วที่มันตกพื้นใช่
อ๋ออันนั้นมันหล่นแล้วเนาะอันนี้อันนี้อันนี้อัน
อันนี้เราคุมไว้
อันนี้สวนอันไม่ใช่สวนอันนี้ต้นติดบ้านเลยนะครับปลูกไว้ติดบ้านบ้านยายเลยยายเขาปลูกไว้โอ
ลูกให้ญ่
ดู ดูนี่
มะไฟหวาน
เอาไปหวานเก็บเก็บไปฝากลุงด้วย นี่อันนี้ยายยายเขาห่อไว้นะครับ โหใครมา ใครมา เออยายมายายมา เข้ามาทำไม
ว้าว
อ่าโอ้คุณแม่ดูดิ ลูกใหญ่มากเลยน่ากินน่ากิน
พอแล้วเนาะ
โอ้พอหรือยังพอหรือยังได้เยอะหรือยัง
เยอะแล้ว
เอานั่นออกเดี๋ยวกันนี่พี่ ถ้ายัง
แม่แม่แม่ครับแบบนี้มันมันกินไม่หมดมันก็จะเสียเลยใช่ไหมแม่
เสียตรงบนเนี่ยมันเสียเลย
เหรอ
เออ
โอ้มันดกมาก <laughs> มันดกมากเลยครับ
ที่แรกมัน
ใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เราจะให้ดูนะ
อืม
ลูกใหญ่แค่ไหนมาแล้ว
โอ้
ตรงนี้
โอ้อันนี้มันเหมือนจะเสียคุณแม่
ใหญ่มาก
น่ะเอาตีตั้งหลุมตีวันไหนพยังนะถ้า
เจ้า
พ่อแม่
เอาหนอกพยังอ่ะไม่ได้กินอ่ะ
อ๋อครับ
แม่ห้อง
มันก็มันก็ต้นไม่ใหญ่เนี่ยครับแม่ต้นเล็กนิดเดียวเอง
รอ
เออสาม
แต่แต่ว่าทำไมลูกมันดกมาก
ปุ๊บขนาด
ทั้งดกทั้งใหญ่
นี่ดู
สวยเลย
โอ้สวยโอ้
อ่าพอแล้วเราได้เยอะแล้ว
ไปพอแล้วพอแล้วพอแล้วครับพอแล้วครับ
เรามีของฝากแล้ว
ไปใจอาแม่ด้วยอ่ะ
เออไปฝากอาม่าไหม
ไปตีอาแม่ด้วย
เยอะแล้ว
ฝากอาม่าฝากอาเปิ้ลฝากอะไรนะอาโปรด
ตีอาแม่ด้วย
ฝากพี่โปรดพี่เปรม
เยอะมากเลย
อุ้ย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 ดูใครมา
ระวังนะ
อุ้ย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 มาพ่ออุ้มพ่ออุ้มพ่ออุ้ม เฮ้เฮ้
ดูดิดู
ใครให้เข้ามาหรอก
ดูต้นเห็นไหมลูกใหญ่ไหมลูกใหญ่มากเลย
โอ้
ว้า
โอ
ว
้
ว้าวใหญ่ไหม
ว้าวลูกใหญ่มาก
อันนี้ลูกใหญ่มากเลยอ่ะ
ยะ
เดี๋ยวต้องให้ยายเข้ามาเอาให้เห็นไหมแม่เนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
ใช่
พอแล้วพอแล้ว
หน้าตาให้น้อง
พอแล้วพอแล้วแม่
หนูไปไม่ได้
ไปพอแล้วพอแล้วพอแล้วอ่าขอบคุณครับ
เห็นไหมมาเยอะเลย
โอ้ไป
Shut your bitch ass up!
พี่แพทเอาไปละ
ขนาดนี้ยังดียังบ่ดีเลยนั่นน่ะ
โอ
ขนาด้แม่ฮอ
คืออะไรอ่ะ
ครับ
ก็ชิมดูสิ
มะไฟอร่อยมากเลยนะ ไป
ชิมดูเลย
ลูกใหญ่มากนะคะ
มาคุณแม่ไปพี่แพทพี่พัดกินตูตูแล้ว คุณทำอะไรมาครับ
ไอ้
โอ้ย
<laughs> ไป พี่พัดพี่พัดกินตูตูมาแล้ว
โอ้ยอร่อย
อ่ะพี่พัด
นี่
พี่พัดครับ เฮ้ยนี่อะไร หอยหอยใหญ่ โอ้ไปไปอื้อให้มันเสร็จ กินตูตูผมมาแล้วครับ ไป ไหนแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืม
ใครมา อึ๊บเออไป ไป